สวัสดีครับพี่น้อง เอ้าใส่ปลาไหลไว้สองหลังเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เหยื่อของเฮานี่ เดี๋ยว ให้มันถือจังสิบอกครับผมว่าเหยื่อหยัง นี่ครับ มีหยังบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยรุ่นครับ รุ่นรุ่น โอ้ยยะ โอ้ยตัวใหญ่เติบพี่น้อง เอา อะไร มีหนงูครับ นี่ ตัวใหญ่เติบครับผมแล้วก็มีงูตัวหนึ่ง ไป นั่น ไปแล้วพี่น้องเลย ไปเลยโอ้งามเติบครับ มาเบิ้งหลังนี้ครับหลังที่สองนี่ ถ้าหลังนี้มีแต้มนี่ถือว่าพอกินครับ ถ้ามันจะมีแต้มให้บ่เพียง เหยื่อเขียดสดครับ มีแต้มมานี่เด้อ เพิ่มเติมนี่เด้อ อู้ยยะ บักไง คือลือพี่น้อง อู้ อุ้ย เขียดสด โอ้โหตัวนี้ไหม เป็นโล่ใช่ล่ะนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ใหญ่คัก สองหลังสองโต หลังนี่บักคือลือครับบักใหญ่เลย เบิ้งครับ บ้า เข้าทาแล้วพี่น้องเอ้ย อย่า อู้ว่ามันงู อย่า เบิ้งครับเบิ้ง โอ้ไปบักยางไว้วะ นี่บักยางไว้เลยพี่น้องเอ้ย อือ อ๋อคือไว้ปานงูดูดิ ปลาไหลนะเว้ย มันมืนอยู่สันแล้วพี่น้องขึ้นจากน้ำไม่ไหมนะเบิ่ง โอ้ ห่วย อึ๊บ พี่ครับ โอ้เทิงหญ้ากับเปียก เปียกหมอกเปียกน้ำค้างครับ นี่พี่น้อง เอา โอ้ ได้กินบ่เนาะ นี่ครับผม สองหลังสองตัว สองหลังสองตัวพ่อกินเลยครับ อู้ สุดยอดครับผมมันมันนี่ครับผม เป็นเขียดสดๆครับ นี่ เขียดสดๆสับ ฮะ เจ๋วครับผมยอด เอาเหยื่อร่วมใส่ไว้ถือไปหลังเดียวครับผม ฮะครับพี่น้อง อันใส่ปลาไหลไว้เหยื่อเก่าครับเอาเหยื่อเก่าใส่ไว้ เหยื่อเขียดสับ มาเบิ่งครับ ใส่ไว้หลังเดียว หลังจากใส่ไว้สองหลังแล้วถือหลังละตัวก็เลยเอาเหยื่อเก่ามาร่วมกันไว้ มาเบิ่งมือนี้สิมีหยังบ่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหถืออีกครับผม นี่ เฮ้ย ถืออีกครับ เออเขาท่าว่า นี่ครับ เป็นสามแต้มเด้อบานพี่น้องกับของเก่า นี่ นี่ครับ โอ้ แจ๋วครับ เหยื่อเก่าครับเขียด นี่ สองมัดเอามาร่วมกัน ได้มาอีกหนึ่งแต้ม โอ้มันหมานครับผม สองหลังได้สามตัว ฟับ นี่ ตัวนี้ครับตัวใหญ่ ตัวนี้งามสองตัว เป็นสามตัว สามตัวก็สิโลอยู่หรอกพี่น้อง นี่